คอฟฟี่ดื่มแล้วเป็นยังไง
โอ้โฮ คือรสชาติกลมกล่อมมากค่ะ เดี๋ยวขอสวัสดีท่านประธาน ท่านรองประธาน ท่านอาจารย์มัชฌิมา ท่านอาจารย์ภูวสิทธิ์ และท่านผู้นำผลิตภัณฑ์พร้อมมิตรทุกท่านนะคะ ดิฉันนก นางสาวนกนรินทร สุขนางรองค่ะ
จ้ะเชิญต่อเลยจ้า
ค่ะ เอ่อ ได้รับเกียรติมาแชร์ประสบการณ์พร้อมคอฟฟี่ค่ะ เพราะว่าเคยติดโควิดมาก่อนตอนเดือนสิงหาคมค่ะ
หืมติดโควิด
ใช่ ใช่ค่ะเคยติดโควิดค่ะ
เหรอ อืมอืมอืม
อืม อาการติดโควิดก็จะเป็นไข้
อืม
เอ่อ มีอาการตาแดงค่ะทั้งสองข้าง เป็นตอนแรกเป็นไข้ก่อน สองสาม วัน แล้วก็ตาแดงสองข้างเลย แล้วก็
อืม
จมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็สายตาก็จะพร่ามัว คือโควิดทำลายเยอะมากเลยในร่างกายเรา
เออจ้ะ
ค่ะค่ะแล้วก็จะ
แล้วรักษายังไงกับโรงพยาบาลน่ะ
ค่ะ คือรักษาโรงพยาบาลสมเด็จศรีราชานะคะ เขาก็จะรักษาตามอาคารค่ะ แต่เขามียาต้านไวรัสให้เรากิน
อืมอืม
ค่ะ ก็คือรักษาหายแล้วก็จะมาเจอกับอาการลองโควิดอะค่ะ
อ๋อ
ตอน ตอน ใช่ ตอนที่เป็นโควิดอยู่ก็จะเป็น เอ่อ เหนื่อยหอบด้วย หายใจไม่เต็มปอดค่ะ
อืม
ค่ะ พอรักษาหายแล้วก็มาเจอกับอาการลองโควิด อาการลองโควิดก็คือคนป่วยเรื้อรังอะค่ะ คืออาการที่เราป่วยตอนเป็นโควิดเนี่ยแหละ
อ๋อครับ
ก็จะ
อืม
วนเวียนมาเรื่อยๆค่ะ ทั้งไอมีเสมหะ ทั้งเหนื่อยหอบ ทั้งสายตาพร่ามัวค่ะ
อืม
มองไม่ชัด เอ่อแล้วก็
แล้ว
ค่ะ
จ้ะจ้ะแล้วไงต่อ
<chuckles>
<laughs> อยากฟังอืม
ค่ะ <chuckles> ก็อาการก็จะเหมือนคนป่วยเรื้อรังมาเรื่อยๆ บางคนก็จะประมาณนานเหมือนกันนะคะ ถึงเก้าเดือนถึงจะอาการกลับมาปกติ
โอ้ลองโควิดเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาตอนนี้เดี๋ยวถามน้องนกกระชับเลยแล้วกันแล้ว
ค่ะ
โควิดตรงนู้นแล้วมันเกี่ยวเนื่องอะไรกับพร้อมคอฟฟี่เนี่ยเออกำลังอยากจะรู้ตรงนี้จังเลยเนี่ยเออ
อ๋อ คือ ค่ะค่ะ คือ เอ่อ เป็น เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนกับฝ้ายอะค่ะ เป็นเพื่อนกันตั้งแต่อยู่บ้านแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เป็นเพื่อนกันในเฟซ
อ๋อ
แล้วเขาเห็นเขาแชร์ อ่า ตัวกาแฟพร้อมคอฟฟี่เนี่ยค่ะ
อืม
เห็นเขาแชร์นานแล้วก็สงสัย เอ๊ะ เขาแชร์อะไร เขากินอะไรกันนะ เขาทานอะไรกันหรือเปล่า สงสัยแล้วก็เลยถามค่ะ
เออ
ถามแล้วก็รู้จักกับพี่กุ๊กด้วย เป็นพี่กุ๊กก็เป็นเหมือนพี่สะใภ้อะค่ะ <chuckles>
อืมจ้าจ้าจ้า
ค่ะใช่ แกก็โพสต์ แกก็โพสต์เรื่องกาแฟนู่นนี่นั่น ก็เลยสนใจ ก็เลยลองเข้าไปถามดู เพราะว่าร่างกายเรามันไม่แข็งแรงเหมือนเดิม
อืม
ค่ะ แล้วพอนั้นพี่กุ๊กก็แนะนำค่ะ ว่ามันเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพค่ะ
อืม
ก็เลยสนใจพี่กุ๊กก็แอบส่งมาให้ชิมก่อนค่ะ สามซอง
อ๋อกุ๊กมีการแอบส่งด้วยอืม
ตอนแรก ใช่ใช่ส่งมาให้ชิมก่อนสามซอง ตอนแรกก็คิดว่า
อืม
กาแฟนี้มันแพงมันจะดีไหมน่าอะไรไหมน่าค่ะ <chuckles> คิดอยู่เหมือนกัน พอพอชิมกาแฟไปค่ะ ซองแรกก็คือ กลิ่นนี่มาก่อนเลย แล้วรสชาติของกาแฟกลมกล่อมมาก
อืม
ตอนแรกคิดว่ากาแฟจะหวานนะคะ
อืม
เพราะว่าเคยกินกาแฟทีนวันทั่วไปคือจะหวานหวานจนเลี่ยน
อืมจ้ะ
ค่ะ ตัวนี้คือ โอเคมากค่ะ เรื่องรสชาติกลมกล่อมมากชอบประทับใจ
อืมอืม
แล้วก็ ประทับใจอีกคือเรื่องสายตาค่ะ
อืม
ทานประมาณได้ ตอนตอนนั้นสายตามันจะเป็นผ้ามัวเหมือนมีเยื่อๆใยๆอยู่ที่ตาค่ะ
จ้ะ
ค่ะ พอทานพร้อมคอฟฟี่ไปได้สองอาทิตย์ ก็ นอนนอนตื่นมาตอนเช้าคือจะมีขี้ตาออกขี้ตาออกตอนเช้าประมาณสองสามวันแล้วตามันก็หายผ้ามัวเลยค่ะ
อืม
คือประทับใจมาก
อืม
<chuckles> มันได้สายตาแบบดีจริงๆ ทุกวันนี้ก็มองเห็นชัดเจนขึ้น
เดี๋ยวต้องถามเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอถามย้อนที่คุณนกนิดนึงเอ่อตอนแรกเลยเนี่ยนักกุ๊กเขาส่งมาให้สามซอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ตะกี้ได้ยินบอกว่าได้ดื่มไปเป็นอาทิตย์อันนี้แอบซื้อใช่ไหมเนี่ยแอบซื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะ แอบซื้อแอบซื้อเพราะว่า
นั่นนั่นนั่น
<laughs> ก็
เออป้ากุ๊กแอบส่งมาเราก็แอบซื้อเลยใช่ไหม
แอบซื้อค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือมันมันมันประทับใจแล้วมันก็
อืมจ้ะ
การที่เราเหนื่อยหอบ
อืม
จากการเป็นอาการลองโควิด คือมันก็โอเคขึ้นดีขึ้นมากค่ะ เราทำงานได้แบบมีประสิทธิภาพขึ้นทำงานได้
อืม อืม
หลายชั่วโมงขึ้น
ได้นานขึ้นเออได้มากขึ้นเออเหรอ
ใช่ใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกว่าร่างกายของเราฟื้นฟื้นได้เยอะเลยอืม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ประทับใจมากเลย คือไม่คิดว่ามันจะจะช่วยเราได้ขนาดนี้
เออ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะหาอะไรที่มาทานแล้วให้ร่างกายเรามันมันกลับมา
อื
ดี
ม
ใช่ค่ะ
จ๊ะเอ๋กับพร้อมคอฟฟี่เข้า
ใช่จ๊ะเอ๋มาก <chuckles>
ใช่เลยจัดเลยจัดเลยแล้วตอนนี้ตอนแรกๆเลยที่คิดบอกว่าโอ้กาแฟอะไรราคามันสูงจังแล้วตอนนี้ราคาเป็นไงถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ โอ้ถูกมากเลยสำหรับสุขภาพเราดี
อืม นั่นแหละนั่นแหละ เออ
ใช่ค่ะ
หลายคนเป็นอย่างนี้เหมือนกันตอนแรกๆยังไม่ค่อยได้ดื่มอะเนาะโอ้ทำไมราคามันเยอะจังสูงจังพอดื่มไปแล้วโอ้โหทำไมขายถูกจังอันแน่อืม
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ โอ้ มันคุ้มมันคุ้มมากค่ะ
นี่แหละต้องให้ลอง
คุ้มเกินคุ้มเลย
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
โอเคเลยเนาะตอนนี้สุขภาพก็โดยรวมก็ดีขึ้นเยอะนะ
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ดีขึ้นเยอะมากเลย
อืม
สายตาก็ชัดเจนแล้วก็ไม่มีผ้ามัว ไม่มีเยื่อๆใยๆที่ตาอีกแล้วค่ะ
เออตอนนี้น้องนกก็เอาพร้อมกาแฟนี่แหละไปแบ่งปันกับคนที่เรารักและหวังดีเนาะที่อยู่ใกล้ๆเราอะเนาะเออบอกกับเขาว่าดื่มอันนี้แล้วมันดีอย่างเงี้ยจะได้เป็นบุญกับเราด้วยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
อืม และเป็นประโยชน์กับผู้ที่เราแนะนำด้วยนะจ๊ะ
เอ่อ ค่ะค่ะค่ะ
อืม
เอ่อขออยากขอบคุณเอ่อพร้อมมิตรค่ะ ครอบครัวนี้อบอุ่นมากเลยค่ะ อยากขอบคุณพี่พี่กุ๊กอยากขอบคุณ ที่ที่แนะนำเอ่อ ผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้เราคือแบบ
อืม
คือมันดีมากเลยค่ะตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะหาอะไรทานดีนะแต่เขาบอกว่าให้ทานวิตามินเยอะมากเลยวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C แต่คือตัวนี้จบจบตอบโจทย์จริงๆ
อืม เนาะเออโอเคเลยเชียว
ค่ะค่ะอยากให้ค่ะอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ค่ะ
อืม ครับผม
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับนกครับดูแลสุขภาพครับและมีความสุขเยอะๆนะครับทุกท่าน
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ